ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพ้องไปสุขุสุขคนด้วยครับผมพบกับข่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด channel คือเก่าคือเดิมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับเออสวัสดีครับ สำหรับ ตอนนี้เพิ่งกลับมาจาก ตลาดนะครับผมวันนี้ได้อาหารมากินเยอะเลยนะครับสำหรับคืนนี้ก็พักอยู่ที่นี่ก่อน แป๊บนึงสำหรับคืนนี้ก็พักที่นี่ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางไปศาลกับแม่สาตอนเช้านะครับก็จะอยู่ที่ศาลประมาณเที่ยงนะครับบ่ายโมงก็จะกลับไปขายผ้าเหมือนเดิมนะครับ อากาศดีๆพี่น้องครับผมนี่ อากาศดีมากเลยนะครับ ในพ่อนามัยกำลังตั้งเตานะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมีผัดปลาดุกอันนี้มะระเตรียมทำกุ้งแช่น้ำปลานะครับเดี๋ยวบูมจะพามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูกัน
2558แต่ว่าเลข
นี่ มีเห็ดนะครับเห็ด จะแกงเห็ดใส่ไข่มดแดง มีหอยนางรม มีอะไรเนี่ยลูกหม่อนนะครับ มีบักฮุ่งเอามาไว้ถ่ายต่อมพี่น้องแล้วก็มี กุ้งตอนนี้ประมาณ2 โล 3 โลนะครับเอามาแช่น้ำปลานะครับ กุ้งขาวใหญ่นะครับ แล้วก็มีหอยแครง2 กิโลนะครับนานๆที่จะได้กินกันพี่น้องครับผม ส่วนมากก็ขายของกันนะครับขายผ้ากันไม่ค่อยมีเวลามาแบบนี้นี่ปูม้าเอามาไว้ตำนะครับตำส้มตำใส่ปูม้า โอ้โหเยอะแยะมากมายครับอันนี้กุ้งก้ามกรามครับกุ้งใหญ่เอาไว้เผา กุ้งใหญ่ตอนนี้นะครับ3 กิโล นะครับก็มีประมาณนี้เมนู สำหรับคืนนี้นะครับผม อันนี้พี่หมวยก็กำลังทำนะครับพี่หมวยทักทาย FC นะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับอัน แต่งตัวไปวัดเมื่อเช้าเนี่ยก็เลยอันบางครั้งเปลี่ยนชุดเป็นอย่างเนาะ นี่นะครับ
เปลี่ยนล่ะบ่ได้เอาชุดมาหลาย
ไม่ได้เอาชุดมาเยอะนะครับ โอ้ยโอชาเป็นอะไรเนาะ โอชาเป็นอย่างซะ
ไปหาหัว
นะครับ อากาศดีมากครับพี่น้องครับผมฝน ตกปรอยๆนะครับ มิน่านะอากาศวันนี้มันร้อนทั้งวันเลย อาส้ม <laughs> ระวังน้องระวังน้องลูก <laughs> ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะครับผม มากินด้วยกันนะครับพี่น้องครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณ สำหรับกำลังใจจาก FC นะครับเป็นวันดีๆนะครับก็คือ วันเกิดของน้องชมพู่นะครับ อากาศดี บรรยากาศดีมากนะครับ อากาศเป็นใจนะพี่น้องเนาะนะครับ อะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนี้นะครับ
มาโลกโอชาไปยืนนู่นหันก้อนข้าสิลงไปอุ้มหมอ
ฝน ตก ในงานวันเกิดของน้องนะครับ ก็ถือว่า ชุ่มเย็นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ชุ่มเย็นนะครับสำหรับพรุ่งนี้
อุ้มอยู่
ไปเจอกันที่สอรมุกดาหารนะครับ เราก็จะ
มาโอชามายืนนี่ก้อนข้าสิ
ไปให้กำลังใจแม่สาที่นั่นนะครับ เดี๋ยวสักเที่ยงบ่ายบูมน้อยก็จะเดินทางกลับเนาะนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ มากินด้วยกันนะครับ เดี๋ยวบูมน้อยจะลงไปเรียกป้าถอนก่อนนะครับ ป้าถอนเข้าครัว <laughs> เชิญพี่น้องครับผมสวัสดีครับ